เซ็ง
เซ็งเซ็งหวยไม่ถูกขุดมันกินดีกว่า ขุดมันเด้อขุดมัน
นู่น อยู่ลึก
พอได้แก้พอได้แก้ ขุดมัน หวานแหก็ไม่ได้อีกโอ้ย
ไปพากันวาน
ปลาไม่ได้กินกินมันเลยวะเนี่ย
จับ
น้ำก็ลึกโอ้ย
ก็บอกให้เอาเครื่องมา เครื่องก็มีแล้วบ่นทำไมวะ
อ่าขุดขุด
อืมอยู่ตรงนี้
ขุดมันครับมันห้านาที
อืม
เออนั่น มัน
อืม
โอ้ยขุดมันได้เจอไข่เต่าครับผมพี่น้อง โอ้ยดูดิไข่เต่าเยอะแยะเลยเนี่ย
มันจะออกฝักมันจะฟักแล้วนะ น่าสงสารวะ
ไข่เต่า
น่าสงสารนี่
ไข่เต่าหรือไข่งูเนี่ย
ไข่เต่า
ดูดิ
เห็นไหมนี่ลูกเต่าออกแล้วนี่นี่นี่ลูกเต่า
เอาไปใส่กาอยู่บ้าน
นี่อีกอืมฟอง
เออนั่นนั่นนั่น นั่น
อืมอืม
มันจะฟักแล้วเนี่ย
อืม
หมดแล้วมั้ง
อืมหมดแล้ว
โอ้วันนี้ได้ทั้งปลาทั้งเต่าทั้ง
นี่เต่านี่นี่นี่มัน
มัน เงาไหม
มันจะฟักแล้วนี่นี่เห็นไหมนี่ ลูกเต่า
ตายยังไง
เออ
มึงเงาไปดิ
ตายแล้วนี่อืม
โอ้ยไม่ตายไม่ตายมีชีวิตอยู่ นี่ เต่าครับ
ก็ขุดมันถูกเนาะ ใครจะไปรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ เราก็ขุดไป
เต่า